สวัสดีคุณผู้ชมรายการที่นี่เกาะแก้วทุกท่านค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เดือนมีนาคมกันแล้วนะคะ ที่นี่เกาะแก้วคลิปนี้เลยมีกิจกรรมดีๆจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วมาฝากกันค่ะ ในโครงการส่งเสริมและสนับสนุนวันสำคัญทางศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา ณ วัดสปัมธรรมารามตำบลเกาะแก้ว ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจะมีอะไรบ้าง และทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว โดยท่านเกื้อเกียรติจิตเกื้อหรือนายกจวน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ได้มีการส่งเสริมอย่างไร ไปติดตามจากผอ.วรวรรณวิริยปานนท์ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสปัมธรรมารามนะคะ กับโครงการส่งเสริมสนับสนุนนะคะ กิจกรรมทางศาสนานะคะ ในวันมาฆบูชานะคะ ปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ หก มีนาคมนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะของทางอบตเราเนี่ยค่ะสนับสนุนก็คือเป็นกิจกรรมเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะคะ เรื่องของการ ในการ ปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ในพื้นที่ตำบลเกาะแก้วนะคะ ได้ร่วมกันนะคะ ในการ ถวายนะคะถวายเพลพระนะคะ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมในตอนค่ำเราก็จะมีในเรื่องของการเวียนเทียนนะคะ ด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่หกโมงก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่น้องนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะ ในตำบลเกาะแก้วและก็ใกล้เคียงค่ะ ให้ร่วมกันนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดสปัมธรรมารามในค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องกิจกรรมนะคะ ทางศาสนาที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วเรานะคะ สนับสนุนนอกจากทางด้านศาสนาพุทธนะคะ เราจะมีกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชานะคะ วันวิสาขบูชา และวันเข้าพรรษานะคะ และทั้งนี้นะคะเรายังสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมของศาสนาอิสลามนะคะ ในเรื่องของกิจ อบรมจริยธรรมนะคะ อบรมจริยธรรมอิสลาม ซึ่งจะเป็นการเรียนนะคะ ในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะสำหรับเด็กๆและเยาวชนนะคะของ มุสลิมนะคะ และก็ในเดือนนี้นะคะ ช่วงปลายเดือนก็ยังจะมีกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของเดือนบวชหรือเดือนรอมฎอนนะคะ ซึ่งทางอบตเกาะแก้วเรานะคะ ได้สนับสนุนงบประมาณนะคะ ในการจัดกิจกรรมนะคะ อบรมนะคะ กิจการทางศาสนาในเดือนรอมฎอนให้กับมัสยิดทั้งสี่แห่งนะคะ ในตำบลเกาะแก้วเรานะคะ เรื่องของศาสนานะคะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจึงอยากให้นะคะพุทธศาสนิกชน ศาสนาอิสลามทั้งหลายนะคะ เพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เราอะค่ะได้อยู่ร่วมกันนะคะ ในสังคมนะคะ แห่งความสุขร่วมกันนะคะ
นอกจากวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอาทิ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาหรือวันออกพรรษาแล้วนะคะ ทางอบตเกาะแก้วยังให้การสนับสนุนศาสนาอิสลาม โดยการจัดฝึกอบรมให้กับเด็กๆและเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกจวนและผู้บริหารที่ให้ความสำคัญในทุกๆศาสนา เพราะว่าไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไร เราชาวเกาะแก้วทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความรักความสามัคคี ก่อให้เกิดความสุขสงบในชุมชน สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ